ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะทุกคน วันนี้ตุ้มมีส่งที่วานรนิวาสทั้งหมด 2 ที่นะคะ ที่แรกเป็นลูกค้าบ้านกุจิกส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนที่ที่ 2 เพื่อนเป็นลูกค้า VIP ของตุ้มนี่แหละค่ะ เพื่อนอยู่ในตัวอำเภอเลย ก็ มาถึงช่างมิตรก็เตรียมเครื่องขึ้นไปลองให้เพื่อนนะคะ ลูกค้าท่านนี้เพื่อนสั่งกับตุ้มไว้ทั้งหมด 6 เครื่อง แต่ขอเน้นเป็น LG หรือไม่ก็ Samsung นะคะ เพราะว่าเพื่อนจะเตรียมไว้สำหรับใช้ในหอพัก มาถึงช่างมิตรก็จัดเตรียมลองเครื่องให้เพื่อนดูเลยนะคะ ว่าภาพใช้ได้ไหมสวยไหม ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะคะ
<laughs>
ไปไอเฮือนเมื่อกี้นี้เด็กน้อยมันนอนทาโทรทัศน์
เออ
ขนาดมาส่งแต่นอนทาโทรทัศน์อยู่ เปิดอันดับแรกต้องมีช่อง89ค่ะบ่มีช่อง 89เอากลับเมืองเราเดิมมันวะ
เออ เออเมื่อส่องไปที่ก่อนมันการ์ตูน
แม่นค่ะ
เอาแพงก็ดีกว่า
ฮะ
โอ้ช่วงเมื่อกี้ได้ขายแต่เครื่องซักผ้า
อืม
พอมีแต่คนมาเอาเครื่องซักผ้าตอนที่ไอ้ช่วงไอ้หลังปีมันหนาวเนาะ
อืม
เพราะเราบ่มีเครื่องซักผ้าไปซักเองมัน หนาวที่มันบ่อยากแห้งเด้
อันแต่ว่าเครื่องซักผ้าใช้แต่ LG
LG มาเมื่อกี้ได้6.8พอดีเลยรุ่นเอามานี่
รุ่นซ้ำมัน
เออนี่แหละที่เอามายี่ห้อนี่
บ่
เออรุ่นนั้นมาสามเครื่องเมื่อกี้นี่กลับไปส่งว่างสองมื้อเนาะ
บ่
LG 6.8กิโล
เออคัน
ไปส่งอยู่
โกบอน
อากาศสองเครื่อง
อืม
แล้วก็โกบอนที่อากาศเอาไปให้สร้างเขาไปขายต่อ
อืม
เขาซื้อไปขายต่อ ไปส่งโกบอนก็ มันเป็นออโต้12กิโลของซัมซุง
อืม
กับ LG สองถัง6.8กิโล
อืม
แต่อยู่เฮือนนั้น มันมาเมื่อนี้มัน 6.8 กิโลแต่ยังไม่ได้เช็ค
ของหยัง
LG
บ่
LG
อันรุ่นซ้ำที่ของหนูซื้อน่ะบ่
แล้วก็ เออนั่นแหละซ้ำกันนะซ้ำกันรุ่นเดียวกันเลย
โอ้ อืม
แล้วก็
มันใช้ดี LG นะ
แล้วก็ซัมซุง10กิโล
โอ้ยสมบ่อยากได้ Samsung
เออซัมซุงมันเป็นถังเดียว
อืม
แล้วก็ซัมซุง13กิโลก็ว่า
ยายหวนสิเอา
เออยายหวนโทรเอาเพิ่นโทร
บ่อันยังบ่พอบ่
มันว่ามาคักก่อนเนาะของเพิ่น11กิโล
ในส่วนนี้อยู่ใน
ยายหวนนี่โพดนะ
ของ สิบตำรวจเอกวัชรพงษ์แสนศักดิ์ซึ่งได้มีการ
เหี้ยเอา
ซื้อเท่าใดก็บ่พอ
เขาเหี้ยเอาเรา เขาเหี้ยเอาเรา
บ่ได้คักแล้วล่อร้อนกันโอ้ยจะเอาจนคักเอาจนจบพุ่นล่ะ
ไม่ไอ้นั่นดิ ไอ้ทีวีซื้อไปน้องคอยดิ
เออ
ไอ้โตชิบ้าเนาะ เพิ่นเอาไปให้แม่เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าแม่คอยเบิ่งบัดนี้ ไปต่อจังได๋ก็บ่ได้
เออ
ให้สร้างก็บ่ต่อให้ก็ว่าบ่ได้ ก็เลยว่าเจ้าไปเฮ็ดให้ข้อยแหน่ข้อย บ้านนี้ค่อยก็ไปใกล้ตุ้ม
เออ
ไปเพื่อนกับ เทศในกินท่าเจ้าจะฟ้ามือมาเบิ่งแล้วก็เฮ็ดกินข้าวซะก่อนจังมื้อ
เออ เออ
บ้านนี้ไม่ได้กินปานก็ค่อยกับเขาก็ต่อให้เรียบร้อยได้เรียบร้อยคอมก็ได้เรียบร้อยต่อให้หลานเล่น เพิ่นให้ค่อยเอาจอไปนับจอคอมไปพร้อม
เออ
บาทห้า เพิ่นมังเฮือนลงเมื่อกี้เด้
เออมาเงินลง
เออ ข่าวไปฟาดใส่ทีวีเมเป๊ะลงมือตายโอ้ยเจ้าได้ซื้อให้ค่อยเจ้าได้เอามาให้ค่อยไหมแม่ค่อยคาทีวีบ่ได้เพิ่นว่า
เออ
บ้านนี้คานี่ก็หัก
เออ
เนี่ยแล้วไหมฟาดลงเลยฟาดลงไปถึงเลยของ ตัวเครื่องในเครื่องไอ้ตัวที่บ้านที่ LG ฮะที่เอาให้รอบหลังนี่
จำไม่ได้
ได้บอกคนอยู่ว่าเอาทีวีมาให้พี่น่ะ
บอกเพิ่นว่า เดี๋ยวพี่ก็สิไอ้เอาคือกันเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปใส่มองไอ้นั่งอยู่ข้างนอกนะแค่ไอ้ศาลาข้างนอก
เออ เออ
บ้านนี้เพิ่นว่าไอ้หลานเพิ่นเอามาเสียบไฟเบิ่งได้คือเก่าแล้วว่าโอ้ทนยังไงโอ้คนเสื้อเหนียวเพิ่นว่า
เออ
ไม้ขาวหลุดใส่เมฟลงพื้นบุญแล้วมันบ่ได้ตั้มๆเนาะเอาขึ้นหานเนี่ยต้องสูงเติบ
เออ
มันหลุดลงมาทับตกลงพื้น ยังเบิ่งได้ของเจ้าออกมา โอ้ย ของมันเหนียวเขาก็ได้มาแกเจ้าตลอดเนาะเขาค่อยสิมาเอามาแบบสุกเอากินค่อยสิอยู่ได้บ่เจ้าด่าค่อยคักไอ้ตัว
เออ เออ
ก็บ่แน่นอนก็จะเอามา จะเบิ่งลงไปตัว
เออ
ผมย่านที่เจ้าปืนไฟฮะเขาบ่ได้ว่ามันสิเสียเด้ พอยานแต่แค่มันตกโต๊ะกับจอแตะไอ้กับไอ้ฝาผ้าว่ะ
อันนี้ว่าสิสั่งอันพวกฝามันว่า มาติดฝาผนังหมด
เออที่ฝาผนังนั่นจะว่าแปะไว้แค่เอาแผ่นมันมีแผ่นสำเร็จรูปอยู่มายิงเขาสองตัวแล้วก็
แมนแมนมันมีแผ่นเออแมนอืม
ไล่ตีเขาไปเลย ไม่ยาก
นั่นแหละแต่ว่าอันสิสั่งเพราะว่าเดี๋ยวให้ซื้อครบหกห้องก่อน
ทีนี้ยังเหลือจะเครื่องนี่
หมายมันจะได้จะเครื่องละสามสี่ล่ะ
สี่เหลือสองเครื่อง
สามสามนี่ละหรือจังไดลูกก็เอาไปใส่แต่ตัวนั้นมันเหลือเครื่องน้อย
วันนี้เหลือ
สักวางสามเครื่องนี่ละ
อีกสามเครื่องเนาะ
อืม เอาทยอยมาให้เรื่อยๆโลด
ครับเดี๋ยวเบิ่งก็แม่เขา
อืม
มันขี้ขันไอ้ เขาแม่นไปกาฬสินธุ์กับบุญแล้วได้ไปไอ้ขอนแก่นนี่บุญละไปเอามา แต่มีตะวุฒคนสร้างเนี่ย55 นิ้วกับ50นะ กับ49เขายังขี้ขานไปเลยนี่
เออ มันหลายโพดเฮาเลยบ่อยากได้บ่อันโอนมันใหญ่โพดเอาซ้ำนี่ละ
โอ้ยซ้ำนี้ล่ะ
เออ
หลังจากติดตั้งทีวีให้ลูกค้าเสร็จนะคะ ก็เดินลงมา บริเวณหน้าบ้าน บ้านลูกค้าน่าอยู่มากค่ะทุกคน บรรยากาศที่แบบ ทั้งที่พื้นที่ติดถนนนะคะ แต่ลูกค้าออกแบบได้น่าอยู่จริงๆ ลูกค้าบอกว่าอันนี้ไม่ต้องออกแบบอะไรมากมาย สถาปนิกเลยค่ะ นึกแบบไหนอยากได้ตรงไหน อยากได้ ให้ช่างทำอะไรนะคะ เราก็บอกช่างได้เลย เราไม่ต้องซื้อแบบอะไรให้ยุ่งยาก แต่รับประกันได้เลยว่าเราจะได้แบบบ้านที่ดีแล้วก็น่าอยู่ น่าอยู่จริงๆค่ะทุกคน ดูบรรยากาศยามเย็นสิคะ ถ้าได้น้ำชาเย็นๆสักแก้วนะคะ สุดจะ work เลยค่ะทุกคน
ลบ ลบ
เราน่ะอยากมาเราน่ะอยากเราน่ะ
การกินน่ะต้องยก ยกก็ยกซ้ำกัน
เอาปืนมา
พัดไปนี่ก็แล้วบัดนี้เอ้า
เอาปืนมาเฮ้ย
เฮาก็กินคือกันนะ
พูดถึงน้ำชานะคะ ก็ได้กินน้ำชาจริงๆค่ะทุกคน กำลังจะเดินทางออกจากวานรนิวาส ผู้ใหญ่ลบมานะคะ ผู้ใหญ่บ้านโคกสะอาดก็โทรหาเลยค่ะ บอกว่าอยู่ไหนกัน วันนี้วันเกิดแม่เสี่ยวเด้อ เอ้า <laughs> ช่างมิตรก็จวดเลยค่ะทุกคน มาถึงนะคะ แต่ละท่านก็ได้ที่กันแล้ว ช่างมิตรก็เลยถือโอกาสนะคะ อวยพรขอให้เจ้าภาพ เจ้าของวันเกิดนะคะ แม่เสี่ยวแตน มีแต่ความเฮงเฮงปังปังนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา อาหารแล้วก็ บรรยากาศวันนี้สนุกมากค่ะ อาหารก็อร่อยนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ